สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ อ่าเปิด คลิปที่หาดจอมเทียนค่ะ พัทยานะคะบรรยากาศวันหยุดสบายๆนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะคะ วันนี้นะคะเป็นทริปที่หญิงมีนัดกันกับเพื่อนนะคะ ชาวเซอร์เบียก็คือคุณอเล็กซานดรานะคะก็กับคุณมาลาสีค่ะนะคะคู่รักนะคะก็จะพาเพื่อนๆของหญิงนะคะไปเที่ยวที่ Khao Chi Chan แล้วก็ ไร่องุ่นซิลเวอร์เลคซึ่งตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่นะน่าจะปิดอันเก่าแล้วก็ปรับปรุงอันใหม่นะคะเป็นเป็น อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสวยๆนะคะกับภาพบรรยากาศสบายๆบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะวันนี้ก็จะมีทริปไปเที่ยวหลายที่นะคะก็จะไปวิหารเซียนด้วยแล้วก็จะไปปล่อย ให้อาหารปลาด้วยค่ะที่วัดยานนะคะ ไปกันเลยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะบริเวณวัด Khao Chi Chan หรือ Khao Chi Chan นะคะก็ก่อนถึงก็ต้องผ่านอ่า อ่าวิหารเซียนค่ะนะคะไปทางเดียวกันนะคะต้องถึงวิหารเซียนก่อนนะคะแล้วก็ตรงปล่อยปลานะคะแต่เราเอาไว้เป็นทริปสุดท้ายละกันนะคะพอไปถึงตรงนั้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะแวะไป Khao Chi Chan ก่อนนะคะแล้วก็แวะไปอัปเดต สวนองุ่นซิลเวอร์เลคว่าทำไมเขาถึงปิดนะคะแล้วก็เขาจะทำเป็นอะไรนะคะก็บริเวณสองข้างทางสวยงามมากๆค่ะแล้วก็ถนนสวยมากๆนะคะเหมือนยุโรปเลยนะคะตามปกติแล้วหน้าฝนบริเวณนี้จะเขียวขจีไปหมดนะคะแต่ช่วงนี้ก็ยังเขียวอยู่นะคะก็สวยงามเป็นไร่มันสำปะหลังค่ะ
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want,
สองข้างทางร่มรื่นมากค่ะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เราผ่านวิหารเซียนมานะเมื่อกี้เนี้ยนะคะ มาทางเดียวกันเลยเมื่อมาถึงวิหารเซียนแล้วก็สามารถตรงมาได้เลยตรงสามแยกนะคะ แล้วก็เลยมาอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณสองกิโลกว่าๆนะคะ ถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือ อ่า Khao Chi Chan ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากๆนะคะ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ เอ่อ เวียดนามซะเป็นส่วนใหญ่นะ เวียดนามแล้วก็ประเทศข้างเคียงเรานี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็จะมีชาวต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็ชาวจีนค่ะ สำหรับคนที่ อ่า ต้องการถ่ายรูปนะคะ หรือไม่ต้องการถ่ายรูปก็สามารถบอกช่างบริเวณนี้ได้นะคะ ก็ใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ทางเข้าค่ะ ลุยเลยค่ะ บรรยากาศนะคะที่เห็นนะก็จะประมาณนี้นะนะคะ อเล็กเดินนำ นะคะ น้องอเล็กเดินนำเลยนะคะ หญิงอยู่กับพี่มารสีเดี๋ยวเราเดินตามน้องอเล็กเข้าไปนะคะ ภายในบริเวณก็จะกว้างขวางมากๆค่ะนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ กว้างขวางมากๆเลย วันนี้มาเที่ยวกับพี่มารสีนะคะ แล้วก็อเล็กซานดราค่ะ วันนี้นะคะก็ชาวต่างชาติเยอะอยู่นะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ อ่า บริเวณนี้ก็เป็นวัด อ่า Khao Chi Chan นะคะ Khao Chi Chan นี่ก็จะทำ อ่า เป็นวิดีโอไว้หลายซีซั่นมากเลยนะคะ ซึ่งหญิงมาทำ อ่า วิดีโอที่นี่บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับประวัติของ Khao Chi Chan นะคะ ก็ลงไว้อย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นการ์ดนะคะไว้ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปคลิกชมได้ที่การ์ดหรือ อ่า วิดีโอนะคะ ใน playlist Pattaya ก็ได้ค่ะ วัดเขาชีจันทร์นะคะ หรือเขาชีจันทร์นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอ่าเขตพุทธาวาสของอ่าวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารนะคะ อยู่บริเวณนี้ก็ใกล้กันกับวัดอ่าประวัติต่างๆนะคะ รวมถึงอ่าประวัติของการอ่าทำเขาชีจันทร์นี้นะคะ ก็ได้ลงไว้ในหลายๆวิดีโอใน อี พี ของ Pattaya นะคะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ ก่อนถึง อ่าเขาชีจันทร์นะคะ ก็จะเป็นวิหารเซียนนะคะ แล้วก็วัดญาณสังวราราม เราจะผ่านมาก่อนนะคะ พอมาถึงวัดเขาชีจันทร์นะคะ อ่า หรือเขาชีจันทร์ก็จะอ่า เป็นบริเวณภูเขากว้างแบบนี้นะคะ พื้นที่ลานกว้างค่ะ แล้วก็ไม่ไกลจากตรงนี้ก็จะเป็นอ่า สวนองุ่นซิลเวอร์เลค ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็ปรับปรุงนะคะ น่าจะทำเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ เนี่ยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เท่าที่เห็นนักท่องเที่ยวก็จะเป็นชาวไทยนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ก็จะมีเวียดนามนะคะ กัมพูชา นักท่องเที่ยวประเทศลาวก็เห็นนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเวียดนามมาเป็นขบวนรถเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ สวยมากๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเนาะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดค่ะ นักท่องเที่ยวก็เลยเยอะนะคะ แต่ที่สังเกตนะคะ แล้วก็ที่เขาคุยกันก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเวียดนามนะคะ นักท่องเที่ยวเวียดนาม นักท่องเที่ยวประเทศลาวค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวประเทศอินเดียนะคะ รัสเซียประปรายค่ะ นะคะ ก็จะ มีเพื่อนบ้านเรานี่แหละค่ะ เยอะแยะนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นรถบัสเลยค่ะ มาหลายคันเลยนะคะ บริเวณข้างในก็จะเป็นลักษณะเป็นลานกว้างนะคะ เป็นลานอเนกประสงค์ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นลานกว้างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ให้เราถ่ายรูปนะคะ หลากหลายมากมายเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เนี่ยค่ะ นักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายรูปกันตามอัธยาศัยเลยนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ อ่า ลานกว้างขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เราสามารถถ่ายภาพตรงนี้นะคะ ได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ เขาชีจันทร์คือสวยมากๆนะคะ แล้วก็ เอิ่ม ตรง อ่า บริเวณนะคะ กว้างขวางค่ะ วันนี้โชคดีฝนไม่ตกนะคะ แต่ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะ แล้วก็โชคดีมากๆ เพราะว่า อ่า ท้องฟ้าเปิดนะคะ ตามปกตินะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะคะถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปตรงช่วงที่มาก่อนหน้านั้นนะคะก็คือบริเวณนี้ก็คือจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ เอ่อมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆนะแต่วันนี้ก็ถือว่าอ่ามีมากพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมค่ะยังไม่เหมือนเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นเป็นอ่า ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ นะคะ เพื่อนเรานะคะคุณอเล็กซานดรานะคะชาวเซอร์เบียแล้วก็คุณมารสีนะคะพี่สุขค่ะ นำบรรยากาศมาให้ชมนะคะ สวยงามมากๆ
เดี๋ยวลองถามความรู้สึกคนต่างชาติดูนะคะอเล็กถามหน่อย How do you feel? สวัสดีค่ะ Who are you? Tell me. <laughs>
<laughs> Who am I?
Uh, how do you feel?
Oh, I feel wonderful.
Alexandra
My name is Alexander. I come from Serbia.
and
Uh, I live here,
mm-hmm.
and this is like the first time that I have a chance to visit this place, and it's very, very nice, very peaceful.
Peaceful.
Like I feel very peaceful.
Yeah, exciting. Yeah.
Uh, yeah,
And especially
pretty.
especially today you come with with your special
We
person, with wife,
yes, with my soulmate.
your soulmate. Yeah. And
Yeah,
so happy day.
very happy.
Is
Thank you very much.
is if uh, uh, here they open every day. Absolutely gorgeous, no? Beautiful.
Yeah, it is. We have a chance to come before, but like we always don't have a time. So now it's the, the, the first day that we have a little bit time to just
Yeah.
go out holiday, and it's Sunday.
Yes. And here today, so many people in many different nationality.
Yeah,
They also uh, very close here. They have a silver lake, the Great Lawn.
yeah.
It's very beautiful, and they have วิหารเซียน and also uh, the temple name uh, วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร
I think we will go later.
Later, and now just see here first.
<laughs> Yeah, see, see you later over there.
Enjoy your day.
ขอบคุณมากมาก
Okay. โอเคค่ะ นะคะอเล็กซานดรา from เซอร์เบียนะคะ กับพี่สุขนะคะ พี่มารสี นะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่า เสียงคงชัดเจนดีนะคะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ก็จะมีตรงที่เขาไปขอพรกันด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตรงบริเวณนี้นะคะศาลาตรงนี้ก็สามารถไปไหว้พระขอพรได้นะคะก็จะมีภาพอ่าเป็น อ่าเป็นภาพปั้นนะคะของพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าค่ะ
ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็น ที่ เขาตัดหินนะ ตรงนี้ก็วัดเขาชีจันทร์ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะคนก็เยอะอยู่นะ
ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็น ลานหินนะคะแล้วก็จะมีเอ่อเป็นทะเลสาบน้อยๆนะคะเป็นจัดเป็นสวนหย่อมเหมือนทะเลสาบนะแล้วก็สวยงามนะคะประดับประดาด้วยโขดหินต่างๆนะคะแล้วก็บริเวณ ข้างๆนี่ก็เป็นศาลาที่มีประติมากรรมนะคะเป็นรูปปั้นของ รัชกาลที่ เก้านะคะพระมหากษัตริย์ ของประเทศไทยเรานะคะก็คือ รูปปั้นของพระบาทสมเด็จนะคะ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะนะคะก็มากราบไหว้นะคะแล้วก็ บริเวณ รอบๆนะคะก็จะเป็นลานกว้างค่ะอย่างเงี้ยนะคะที่ เพื่อนๆทุกคนเห็นนะคะก็จะสวยงามแล้วก็กว้างมากๆนะคะแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดค่ะนะคะเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะคะนักท่องเที่ยวที่เห็นนะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะน่าจะเป็นเวียดนามนะคะอย่างเงี้ยก็ชาวเวียดนามนะแล้วก็ประเทศลาวนะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะเพื่อนๆนะนักท่องเที่ยวชาวจีนก็เยอะนะคะบรรยากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะสวยงามมากๆค่ะนะคะบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะสวยงามจริงๆค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแท่นหินนะคะสำหรับคนขอโชคขอลาภนะคะ ที่นี่เขาห้ามจุดธูปนะคะ มีคนมาจุดธูปตามปกติไม่ให้จุดธูปนะคะเพราะว่า มันจะมีควันและทำให้ชั้นบรรยากาศเสียนะคะก็เลยไม่ให้จุดธูป นะคะมาดูอเล็กกับพี่มารสีนะคะกำลัง จะขอพรอเล็กขอพรขอ ให้มีโชคมีลาภเป็นเศรษฐีร่ำรวย น่ารักมากๆเลย
เยี่ยมเลย มันยังมามองอยู่นะก็ต้องมองแหละอนาคตว่า
ถนนสวย ตามปกติตรงนี้เขาก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วค่ะสวยอยู่แล้วค่ะสวยทุกปี ทำสวยสะอาดสะอ้านจริงๆแล้ว walking street walking walking street น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันสวยแบบนี้เนาะเออเป็นถนนแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องมีพวกบาร์พวกอะไรเนาะในความคิดของเราเนาะ น่าจะเป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ไม่รู้สิ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะท่านผู้ชม อ่าบรรยากาศมาให้ดู สวยๆ นะคะ สวยมากๆเลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
วัดอีที่มัน
สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศโดยรอบนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะๆค่ะ
อยากไปเออไปจะสอบชื่อว่าแล้วเอาไปกลุ่มเนาะ เสียตัวแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะสวนนงนุชนั่นเหรอ
อืมต้องไปแต่เช้า
สวนนงนุชก็ไปเช้าๆน่าจะได้คุ้มอ่าเพราะว่าตั๋วสำหรับคนต่างชาติก็ถือว่าแพงอยู่
เอาให้คุ้ม
คนไทยก็ราคาสองร้อยห้าสิบบาทค่ะคนไทย นะคะชาวต่างชาติน่าจะประมาณห้าร้อยไม่รวมโชว์ต่างหาก แล้วก็ค่ารถเข้าต่างหากอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะมี รถรถมินิกอล์ฟด้วยนะคะไม่งั้นเราก็ต้องต้องซื้อต่างหากค่ะ
ค่ะ
หรือจะซื้อแบบรวมไปเลยก็ได้ค่ะ ก็ไม่ไกลกันจากตรงนี้เท่าไหร่ค่ะท่านผู้ชม เป็นไงคะพาเล็กมาเที่ยวมาเที่ยว
โอ้ยดีใจดีใจ
มาเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้รู้สึกยังไงคะ
นี่แหละอยาก นี่แหละอยากมานานแล้วแต่มาไม่เป็นไม่เป็น
อยากมานาน มาไม่เป็นเลยโทรนะโทรหาน้องหญิงให้น้องหญิงพามา
มาไม่เป็น เออน้องหญิงพี่ไม่รู้ถึงครึ่งเธอพาไปหน่อย
อ่าขอบคุณค่ะ ก็ยินดีพาพี่มา
อเล็กชอบใจเลย
ยินดีพา
ฉันเห็นแต่อินเทอร์เน็ตแต่ฉันนี่เออกับบสอเนาะขนาดอินเทอร์เน็ตยังไม่สอ
อ่า ยินดีค่ะ
จะไปยังไง
พี่สาว request มาน้องก็พาเที่ยว ก็ถือโอกาสมาถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆดูเช่นกันเนาะ พาพี่สาวเที่ยวพามาดามมารสี
ขี่รถไปแป๊บหนึ่งแล้ว
ออสเตรีย
แล้วก็ตรงไปวัด เซียนขี่รถไปแป๊บหนึ่งอะนะ
ใช่ค่ะไม่ไกลกันค่ะอยู่ในเขตพุทธาวาสเหมือนกันค่ะ
เออเคยไปมาอยู่แค่แป๊บเดียวเพราะเราไม่ได้
ค่ะ
ตั้งใจว่าเราจะไปตรงนั้นเราตั้งใจมาตรงนั้นมากกว่าแต่ตรงนั้นคือเป็นทางอะไรที่แบบไปเยอะแล้วก็
ใช่ค่ะ ทางผ่านแต่ตรงนั้นตรงนั้นเย็นสบายค่ะช่วงเย็นๆเรามีไปดูเราซื้ออาหารปลาไปปล่อยปลาเดี๋ยวพาเล็กไปปล่อยอ่าพาเล็กไปให้อาหารปลา
ไม่พูดถึงว่า อะไรนะส่วนสุ
ซิลเวอร์เลคสวนองุ่นซิลเวอร์เลคค่ะ
เออ
เลยไปเคยไปใช่ไหมคะ
เคย
สวยอยากไปไหมคะ
เคย เคยไปยี่สิบแล้วมั้งยี่สิบปีแล้วมั้ง
อยากไปไหมคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมดจากนี้แล้วเดี๋ยวน้องพาไปค่ะ โอเคนะคะ ชื่นใจพี่สาวชอบน้องก็ชื่นใจ พี่มาลสีนะคะ
อเล็กชม อเล็กชมว่าใส่เสื้อคู่กันเลยกับ
อ่าเสื้อคู่แล้วก็
บรรยากาศ อันนั้นก็เขียวก็เขียวเป็ดอันนี้ก็เขียวเป็ด
อ่าอันอันนี้อันนี้แฟชั่นพี่มาลสีวันนี้โจงกระเบนแบบไทยพี่มาลสีนี่ อ่าอยู่ที่ออสเตรียนะคะอุสไตรเวียนนานะคะ อยู่ที่นั่นแล้วก็อเล็กซ์ก็เป็นชาวเซอร์เบียแต่ว่าอยู่ด้วยกันนะคะกับพี่มาลสีค่ะเป็นเป็นคู่รักแล้วก็มา holiday vacation มาคราวนี้ นานเลยนะคะมีเขามีบ้านอยู่ที่นี่ค่ะมีคอนโดอ่ะแล้วก็มีคอนโดให้เช่าด้วยนะเคยให้เบอร์เพื่อนๆไปแล้วนะ ใครอยากเช่านะคะก็สามารถติดต่อพี่
ติดต่อน้องหญิงได้เหมือนกัน
อ่าติดต่อหญิงได้เช่นกันค่ะติดต่อพี่มาลสีได้เช่นกันนะคะแล้วก็หญิงแนบ Facebook ไปแล้วนะคะ ก็นานๆพี่มาลสีมาทีแต่มาคราวนี้ก็มาหกเดือนเนาะพี่เนาะ มาหกเดือนเลยนะคะ มาไทยคราวนี้ รู้สึกดีเนาะพี่มาลสีเนาะ นะคะ มาราศีกับน้องอเล็กซ์สุดหล่อนะอเล็กซ์สุดหล่อไปไหนละ enjoy วิ่งอ้อมประเทศละน้องอเล็กซ์อืมพี่มาราศีปล่อยเดินไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวก็เดิน
นะคะ
เดินขึ้นถ้าขยันต้องเดินขึ้นไปทุกคน
ค่ะ
เล็กขึ้นไปแล้ว
อ่า
เราเดินแค่นี้แหละ
อ่าสำหรับชาวต่างชาติที่อยู่ที่อยู่กับเพื่อนๆชาวไทยกับชาวต่างชาติที่อยู่ที่ออสเตรียนะคะแนะนำหน่อยค่ะสถานที่ตรงนี้รู้สึกยังไงนะอยากให้เขามาเที่ยวยังไงมาได้เลยรู้สึกดีเนาะพี่เนาะกว้างขวางสะอาดสะอ้านเนาะ
มาไม่เป็นก็ search ใน Google นั่นแหละ อันนี้ไม่เคย
อ่า
search อยากไปแต่ไปไม่เป็นแต่ไม่ search
อ่า search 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 ใน Google นะคะแต่
นะอยากมาแบบทางไหนแบบอะไรใส่ในมือถือเลย
Google เนาะ
อืม
พอมาแล้วก็รู้สึกดีเนาะพี่เนาะสะอาดสะอ้านเนาะ
มีรถลงมาไม่เป็น
อ่าสะอาดสะอ้าน
ต้องต้องแบบเหมือนเหมือนเหมือนไม่แสวงอ่ะเขาเรียกว่ามีอยากไปแต่ไม่แสวงคำนี้
อ่า อ่าก็เลยใช้ข้อมูลน้องหญิงซะเลย
เออใช้ลูกโป่ง
โอเคค่ะยินดีให้บริการตรงนี้ก็ขอพรนะคะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของอ่าพระบาทสมเด็จนะคะภูมิพลอดุลยเดชนะคะพระพระบาทสมเด็จภูมิพลเนาะในรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งมีพระบรมรูปนะคะเป็นเป็นปูนปั้นนะคะตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะแล้วก็มีแบบจำลองนะคะนี่ก็คือแบบจำลองค่ะเพื่อนๆนะสวยงามมากๆค่ะตรงบริเวณนี้ห้ามจุดธูปนะคะสามารถไหว้ได้นะคะแต่ห้ามจุดธูปนะคะสวยงามมากๆค่ะแต่เห็นบางคนเขาจุดนะเห็นบางคนเขาจุดแต่ตามปกติแล้วไม่ไม่ไม่ต้องจุดสวยมากๆค่ะเดี๋ยวบรรยากาศให้ดูนะคะก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเยอะนะช่วงนี้ก็เห็นมาเที่ยวนะส่วนมากก็จะเป็นชาวกัมพูเดียนะคะกัมพูเดียแล้วก็เวียดนาม
แสวง
ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ก็มาเที่ยววัด อ่า วัด Khao Chi Chan นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว อ่าวัดอ่า วิหารเซียนด้วย เดี๋ยวพาเล็กไปกับพี่มาลสีไปเที่ยวอ่า สวนองุ่นซิลเวอร์เลคด้วย นะสำหรับทริปของ อ่า วัด Khao Chi Chan ก็คงเก็บจะเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.